โย ทุกคนดูครับผมวันนี้เจออะไร บังเอิญมากครับผมนี่ครับ ไม่ได้หากันได้ง่ายๆครับ เขาเรียกว่าว่านหางช้างนะครับ มัน ตกมาจากต้นสตอนะครับอันนี้เป็นกิ่งสตอนะครับนี่ครับ ไม่ได้ปลูกไม่ได้สร้างนะครับไม่ได้ตั้งคอนเทนต์นะครับ มันหักมาจาก ต้นสตอเป็นกิ่งสตอผุนะครับผม ใหม่ๆเลยครับผมนี่ โอ้โห ไม่ได้หาก็ได้ง่ายครับไม่ได้หาก็ได้ ไม่ได้หาก็ได้ง่ายครับผม ดีแล้วผมอยู่บ้าน ผมเห็นแตะก่อน ถ้าผมไม่เห็นเลย พ่อเห็นพ่อ แจกเขาอีกนะครับผม พ่อพ่อให้เขาอีกครับเสียดายครับ ราคาก็ ตึงด้วยนะครับ อันนี้นะครับ มันไม่ได้หากันได้ง่ายนะครับ ไม่ได้จะหอกตรงไหนก็หอกนะครับ อันนี้คือ อื้อหือฟุกมากครับผมที่ มันไปหอกบนต้นสตอ แล้วกิ่งมันก็หักลงมา พอเห็นเอ๊ะ มาได้ไงวะ ก็สงสัยนะครับ พอดูเอ้ามันติดอยู่ที่กิ่งสตอนะครับผมติดที่กิ่งสตอ กิ่งสตอก็เพิ่งหัก นะครับใหม่ๆสดเลยครับผมอยากได้ทักมานะ